กันเลยแล้วนะสำหรับเบสเครืงควงเป็นที่เช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พี่แจ็คแอดมินพี่แจ็คนะฮะแล้วก็แอดมินน้องอาร์ตนะก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ที่อ่ที่เราเพิ่งเริ่มทําขึ้นมาแล้วก็คิดว่าตัวนี้คงจะเวิร์กนะสําหรับตัวเตาย่างหินลาวาแต่ว่าเป็นหัวแรงดันสูงหรือว่าหัวฟู่นั่นเองนะฮะเพื่อความสะใจของพ่อครัวนะพ่อครัวต้องการความร้อนแรงแล้วก็ร้อนไวนะแล้วก็ ฝุ่ยนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกเตาอะไรครับเต่าลาวแรงดันย่าำลาวแรงดันสูงเนาะตัวนี้ถ้าอกล้องลองสังเกตเข้ามานะก็จะเป็นหัวเขาเรียกว่าหัวฟู่แรงดันสูงนะอันนี้นะครับใช้ใชเบาแบบนี้นะเบาแรงดันสูงแบบนี้เห็นไหมีเป็นตัวล่อตัวนั้นจะเป็นหัวล่อหัวล่อจะเป็นวาวหัวเข็มนะฮะเห็นไหมวาวหัวเข็มเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมันสามารถปรับ เอาง่ายๆคือว่าปรับแก๊สได้ละเอียดก็คือควบคุมความควบคุมความอันนี้ของแก๊สได้ละเอียดมากก็คือว่ามันมันจะวมันจะไม่ไวเกินไปนะแต่ถ้าตัวนี้หัวนี้จะไวเราเปิดพอเราจุดหัวล่อเสร็จเรียบร้อยนะตัวนี้ก็จะเป็นหัวเร่งดียวให้ดูความสัใจ ก็จะแรงเลยนะไวมากแบบนี้แบบนี้นี่แป๊บเดียวแดงนะแล้วก็ย่างถูกไวด้วยนะขนาดก็35มสิ้าคูเซนนะฮะสาวางได้วางตะแกรงตัวเนี้ยได้ได้สองตะแกรงเนาะเห็นไหมลองดูนะน,นี่นนะโชว์โชว์ตะแกรงนะก็คือตะแกรงขนาดเนี้ยตะแกรงตัวเนี้ยก็จะเป็นตะแกรงเหล็กหล่อนะก็จะแถมมาอยู่ในชุดตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็จะเห็นตัว แล้วก็จะแถมตัวเขาเรียกว่าะตะแกรงเนี่สองตัวเนาะแล้วก็ตัวหินละวาให้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับราคาอที่หมื่นแปดพ้วนเลยนะครับหมื่นแปดพันบาทนะครับก็ราคาก็ไม่สูงนะฮะเพราะว่าทำจากเป็นเหล็กเกรดสามสูงสี่แล้วก็พับสองชั้นอัดใยแก้วอย่างดีนะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีนะครับนักอาร์ตที่น้องอาร์ตฝากร้านด้วยครับฝากร้านร้านเบสรที่ควรนะครับเข้ามาดูทางเพจ ก็ได้แล้วครับแอดไลน์มาที่0 8 6 4 2 9 8 9 8ก็ได้แล้วครับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ